มะเขือครูตั๊กก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะครูตั๊กก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ให้มัน ชูความหอมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ และสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะมานำเสนอเมนูอาหารเจก็คือผัดมะเขือยาวนะคะ ผัดมะเขือยาว อาหารเจนี่นะคะครูตั๊กก็จะใส่เต้าหู้ทอดนะคะเต้าหู้เนี่ยยังไม่ได้ทอดนะคะครูตั๊กก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเอาลงไปทอดนะคะ ผัดใส่อะไรหรือเปล่าคะ เพิ่มเห็ดหอมด้วยค่ะ แล้วก็มะเขือครูตั๊กก็แช่น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือแล้วก็ใบโหระพา ใบมะกรูดพริกแดงจินดา เต้าเจี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นเม็ดหรือเป็นน้ำก็ได้แล้วแต่เรานะคะ น้ำตาลทรายซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วน้ำมันหอยเจนะคะครูตั๊กก็จะทำให้เพื่อนๆดูโดยที่ว่ามะเขือครูตั๊กจะไม่ทอดงวดนี้ครูตั๊กจะเอาลงผัดเลย เพราะว่าไอ้มะเขือเนี่ยครูตั๊กแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็จะเทน้ำทิ้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาลงไปผัดได้เลยนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ นี่ค่ะ มะเขือครูตั๊กแช่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็ดหอมนะคะแช่น้ำครูตั๊กก็จะเอาลงไปทอดก่อนนะคะ ก่อนอื่นมาลงมือทำเลยค่ะ ทอดก่อนทอดเต้าหู้กับพริกไอ้นี่ค่ะเห็ดหอมนะคะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้หอม แล้วแต่เพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็แล้วแต่นะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้หั่นเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ครูตั๊กจะหั่นแบบนี้ค่ะ มันจะได้สุกง่ายนะคะ ให้กระทะตั้งน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ผัดแล้วทานเลยมันจะอร่อยนะคะ ผัดมะเขือยาวเจนะคะ น้ำมัน จะเดือดแล้ว น่าจะร้อนแล้วนะคะ รอเต้าหู้มันเซ็ตตัวนะคะ มันจะได้ไม่ มันจะทา ใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอด ถ้าไฟแรงเกินไปเต้าหู้มันก็จะไหม้นะคะ ค่อยๆทอดไปค่ะ เต้าหู้เราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ จะเอาขนาดไหนเพื่อนๆก็ดูนะคะ เอาเหลืองมากเหลืองน้อยนะคะ แล้วก็จะเอาเหลืองมากหน่อยนะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ แช่เรียบร้อยแล้วก็คุณตั๊กก็จะเอาน้ำมันออกหน่อย เอาไว้ต่อทอดนะคะ
หอมแล้วเต้าหู้
เต้าหู้มันก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณตั๊กก็จะเอาเหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ที่ทอดด้วยกัน ให้มันหอมก่อนนะคะเห็ดหอม เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะเอาพริก แดงจินดาเอาลงไปผัดด้วยเลยนะคะมันจะได้ หอมๆอร่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ คุณตั๊กใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะน้ำมันน้อย เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ มันหอมแล้วค่ะ พอมันได้หอมได้ที่คุณตั๊กก็จะใส่มะเขือยาวลงไปเลยนะคะ ถ้ามันแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะเพื่อนๆ แต่คุณตั๊กผัดให้มันได้หอมก่อน ให้มันได้ที่ก่อน <coughs> เสร็จแล้วก็ตั๊กก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น่าจะประมาณครึ่งช้อนได้แบบนี้ หมดแล้วซีอิ๊วขาวหมดแล้วใส่ให้หมดเลย ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อน แล้วก็น้ำตาลทราย มะเขือมันสุกง่ายค่ะคือตักหั่นบางนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ ก็จะเอาเม็ดมัน ก็ ทานิดนึง ตามด้วยน้ำมันหอยนะ น้ำมัน เจนะคะ 2 ช้อนพอค่ะ ผัดให้มันเข้าเนื้อเลย นะ มะเขือเราจะไม่ดำเพราะว่าเราแช่น้ำ เกลือแล้วค่ะ ก็จะใส่ใบมะกรูดที่ตักเตรียมมานะคะ มันหอมๆนะคะ มันจะไม่ติดกระทะนะคะ ตอนนี้คุณตั๊กก็จะเร่งไฟนะคะ คุณตั๊กจะใส่น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้มะเขือมันสุก เร็วขึ้น ถ้าอยากให้มันสุกเร็วคุณตั๊กก็จะปิดฝาก่อนนะคะ อบมะเขือไว้ก็จะสุกเร็วนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เปิดฝาได้เลยค่ะ เห็นไหม เนี่ยมะเขือคุณตั๊กก็จะไม่ดำเลยนะคะ แล้วก็จะเขียวอยู่นะคะ ผัดมะเขือยาวเจคุณตั๊กนะคะเนี่ยก็อีกนิดนึงก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะชิมรสดูนะคะ ว่าเค็ม หวานยัง อร่อย หอม อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะเพราะว่า เจจนถึงวันที่ 24 25เนี่ยแหละค่ะ มะเขือคุณตั๊กก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่ใบโหระพานะคะให้มัน ชูความหอมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อาหารเจไม่ต้องยากนะทำง่ายๆสบายๆสไตล์ของเรานะคะ คุณตั๊กจะผัดทานกับข้าวต้มนะคะ มะเขือยาวคุณตั๊กก็ สวยเขียวอยู่เลยนะคะ ผัดมะเขือยาวคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆตั๊กก็จะตักใส่จานนะคะ มะเขือยังเขียวน่าทานเลยค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่เต้าหู้ใส่เห็ดหอมนะคะ จานใหญ่ๆเลย โดยที่ไม่ติดกระทะเลยนะคะ
กินกับข้าวต้ม
ผัดมะเขือยาวใส่เต้าหู้อาหารเจของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ
มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่โดสวัสดีครับ FC ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โดจะกินอะไรเนี่ย
ด้วยอะไรครับ
ขอบคุณคุณแม่ยังคุณแม่ทำอะไรให้
แม่ทำ
ขอบคุณยังครับ
ขอบคุณครับยัง
ผมครับ
โอเคครับเจ๋ง
คุณแม่ทำอะไรให้กินของโดโด้
ของชอบของพี่โดโด้ทั้งนั้น
เนี่ยของโปรดพี่โดโด้
โดโด้
ของโดโด้ผัดแยกกระทะกันนะฮะ
ได้
แล้วก็ ไข่เจียวแหนมก็ให้พี่โดโด้เหมือนกันเพราะแหนมไม่เจคุณแม่กินไม่ได้
น้
นี่ฮะ
น้ำเปล่า
ก็
น้ำเปล่า นี่ละ
ยังอยู่ในกระบวนการที่กำลังจะส่งนะฮะอันนี้สุกได้ที่แล้ว แล้วก็ ขอบคุณครัวช่อมะขาม แห่ง สวนผึ้งราชบุรีใช่ไหมคุณ เขา
ก็จะมาถามสั่งแหนมเราไปทำแหนมผัดกระเทียมโทนให้ลูกค้านะคะ
เมนู หรือชื่อของครัวช่อมะขามก็คือแหนมผัดกระเทียมโทน
มีชื่อมาก
ก็เลยเปลี่ยนเลย ได้ชิมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้แหนมหมูครูตั๊กเพราะฉะนั้น ใครอยากชิม แหนมหมูครูตั๊กที่เอาไปผัดกระเทียมโทนอย่างอร่อยอร่อยของครัวช่อมะขามสวนผึ้งราชบุรีเนี่ยก็แวะไปทานที่ครัวช่อมะขามได้ครับ
พี่โดอ่ะทานเลยครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
มาครูตั๊กชิมเลย ผัดเองชิมเอง
เขือมันเขียวอยู่เลยนะคะ ของพี่โดเป็นหมูสับ
ใช่
ของเราเป็นผัดใส่เต้าหู้
พอดีของพี่โดใช้หมูที่ปรุงรสทำข้าวต้มไว้ก็เลยดำๆเลย ครูตั๊ก สวยเลยวางอยู่กับบนข้าวต้ม ข้าวต้มฝีมือใครหุงเนี่ย
คุณอะไร
คุณอะไร
แม่
คุณแม่
เนี่ย
ทายว่า ระหว่างไข่เจียวกับผัดมะเขือยาวโดโดชอบอะไรกว่ากันมื้อนี้
ขาว
พอแล้วนะพอไข่เจียวด้วย แต่ก็ฝีมือแม่ทั้งคู่ฮะ ตัวเป่าก่อนข้าวต้มร้อนอยู่
ต้มอุ่นแล้วของพี่โดโด
อ่ะมาดูกันครับดูใกล้ๆ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะทานเจด้วยกันค่ะ
เต้าหู้เต้าหู้ มะเขือยาวเต้าหู้แล้วก็ เห็ดหอม ไหนเห็ดหอมอยู่ไหนเห็ดหอม หาเห็ดหอมก่อนเอาเห็ดหอมมาด้วย
ก็นี่ไงเห็ดหอมเยอะแยะเลยข้างบน
นี่ ต้องเอาน้ำมาราดบนข้าวต้ม นี่ครับ น้ำมาราดบนข้าวต้ม นี่ ต้องแบบสุดยอด
พอแล้วลูกพอแล้วค่อยตัก
หอมเต้าหู้ด้วย เย็นนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าอ้าวคิดว่าเดี๋ยวสักครู่คงตกครับเพื่อนๆ ก็ครูตั๊กขอบคุณ FC ที่สั่งแหนมหน่อย มีหลายแห่งเนาะ
ค่ะ ขอบคุณ FC ที่สั่งแหนมนะมีทั้ง โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็พรุ่งนี้ก็ <coughs> จะไปให้คุณหมอและพยาบาล
ที่
แล้วก็
ดูแลโดโด้นะเรื่องโรคออทิสติกเนี่ย
ชาที่ดูแลโดโด้แล้วก็หมอนัดนะคะพรุ่งนี้หมอนัดของพี่โดโด้ต้องไปพบหมอ ที่6เดือนไปครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้จาก6เดือนเป็นปีแล้วค่ะก็เลยไปเจอคุณหมอ แล้วเทศกาลกินเจครูตั๊กก็ฝาก FC นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กนะ ผัดมะเขือยาวใส่เต้าหู้เจนะคะเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะครูตั๊กก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะขอให้ FC ทุกท่านนะ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงในเทศกาลกินเจนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วเขาเห็น ก็ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ